你ทำโอหรือเปล่า加班吗วันนี้เธอทำโอหรือเปล่า今天วันนี้今天เธอ你เธอ你ทำโอไหม加班吗ทำโอไหม加班吗หนังสือเหลือ7เล่มครับขอบคุณนะครับ อ้าวครูให้เวลานะครับใครจะสั่งรีบสั่งนะหนังสือเหลือ7ออเดอร์นะครับย้ำอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆหนังสือเหลือ7เล่มขอบคุณครับ ต่อไปครับ เขาบอกว่า รบกวนถามหน่อย请问เรามีมารยาทครับเวลาจะถามอะไรใครสักคนหนึ่งเขาถามหน่อยนะครับรบกวนถามหน่อยนะ请问รบกวนถามหน่อยนะ请问รบกวนถามหน่อยนะ请问คุณทำงานอะไร您做คุณทำ ครูบอกแล้วว่า您แปลว่าคุณหรือแปลว่าท่าน您แปลว่าคุณหรือแปลว่าท่านแต่ถ้าเป็นหอนออีหนีไม่เอกหนีแปลว่าเธอหอนออีหนีไม่เอกหนีแปลว่าเธอ หอนออีหนีไม่เอกหนีแปลว่าเธอนะครับหอนออีหนีไม่เอกหนีแปลว่าเธอนะครับในกรณีนี้เขาบอกว่าคุณทำงานอะไร您做什么工作คุณทำงานอะไร您做คุณทำ您做งานอะไร什么工作งานอะไร什么工作ทำงานอะไร做什么อะไร什么อะไร什么ทุกคนพิมพ์มาให้ครูหน่อย大家ทุกๆคนพิมพ์มาให้ครูหน่อยคำว่าอะไรภาษาจีนเรียกว่า什么อะไร什么อะไร什么งาน工作งาน工作หนังสือเหลือ6เล่มครับขอบคุณนะครับ ครูขออนุญาตนับถอยหลังนะหนังสือเหลือ6ออเดอร์ครับหนังสือเหลือ6ออเดอร์นะครับใครจะสั่งซื้อหนังสือขอบคุณนะครับหนังสือเรียนเหลือ6ออเดอร์นะฮะขอบคุณทุกๆคนนะครับนับถอยหลังนะครับหนังสือเหลือ6ออเดอร์ใครอยากได้รีบสั่งนะครับ อะไร什么อะไร什么เธอพูดอะไร你说什么เธอพูดอะไร你说พูด说พูด说อะไร什么อะไร什么เธอพูดอะไรอ่ะ你说什么อีกทีได้ไหมครับเธอพูดอะไร你说อะไร什么อะไร什么ครูหยางครูหยางพูดอะไรอ่ะ杨老师你说什么หนังสือเหลือ5เล่มครับเพื่อนๆครับหนังสือเหลือ5ออเดอร์ครับขอบคุณนะครับหนังสือเหลือ5ออเดอร์นะครับใครอยากสั่งซื้อหนังสือ หนังสือเหลือ5เล่มนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เธอพูดอะไร你说พูด说อะไร什么เธอพูดอะไรอ่ะ你说什么会แปลว่า会แปลว่าเป็น会เปล่าฮะจะกำลังจะเขียนว่า会ไม่ใช่หุยเปล่า会แปลว่าเป็นที่แปลว่า can 会แปลว่าเป็นที่เป็นความสามารถ我会说ฉันพูดเป็น我会说中文ฉันพูดภาษาจีนเป็น说แปลว่าพูดอะไร什么งานอะไร什么工作งานอะไร什么工作ทำงานอะไร 做什么工作 ทำงานอะไร做什么工作เธอทำงานอะไร你做什么工作ครูหยางครูหยางทำงานอะไร杨老师你做什么工作ครูหยางครับครูหยางทำงานอะไร你做ครูหยางครับเธอ你เธอ你ทำงานอะไร做什么工作คุณทำงานอะไร你做什么工作ผ่านหรือยังครับคำว่างานภาษาจีนเรียกว่า工作งาน工作งาน工作งานยุ่งไหม工作忙吗งานยุ่งหรือเปล่า工作忙吗งานยุ่งหรือเปล่า工作忙吗งานยุ่งไหม工作忙吗งานยุ่งหรือเปล่า工作忙吗อีกทีนะครับหนังสือเหลือ4เล่มครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกๆคนนะใครมาใหม่กดสั่งซื้อแล้วนะครับเอาไว้เรียนกับอาจารย์มาเรียนนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับครูหยางฝากพวกเรานะครับเพื่อนๆฟังดูดีๆนะครูยกมือไหว้พวกเรานะครับคนไหนที่ซื้อหนังสือแล้วขอให้มาเรียนนะครับย้ำอีกทีนึงนะครูเชื่อว่าไม่มีช่องไหนไม่มีครูคนไหนยกมือไหว้นักเรียนว่าซื้อหนังสือแล้วขอให้มาเรียนนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับครูได้ตังค์พวกเราต้องได้ความรู้จากครู ครูได้ตังค์จากของพวกเราพวกเราควรได้ความรู้จากครูดังนั้นแฟร์ๆทั้งสองฝ่าย ย้ำนะครับครูเชื่อว่าใน TikTok หรือว่าไหนๆก็ตามเราซื้อหนังสือเขาไปแล้วเขาไม่สนใจเราหรอก อยากเรียนก็เรียนไม่เรียนก็เรื่องของเขานะเพราะครูได้ตังค์มาแล้วแต่สำหรับครูไม่ใช่ครับสำหรับครูครูคิดเสมอว่าเงิน 300-400 มีค่ามากๆสำหรับพวกเราขอนะครับซื้อแล้วขอให้มารับความรู้มาเรียนด้วยกันครูได้เงินพวกเราต้องได้ความรู้เราแฟร์ๆทั้งสองฝ่าย ตอนนี้เราอยู่ในหนังสือหน้าที่139เราอยู่ในหนังสือหน้าที่139นะครับใครยังไม่มีหนังสือเหลือ4เล่มสุดท้ายครับหนังสือเรียนใครยังไม่มีเหลือ4เล่มหรือ3เล่มแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับสั่งในตะกร้านะครับ เอาอีกทีนึงนะครับอีกทีนึงเขาถามว่าคุณเหลือ3เล่มแล้วครับขอบคุณนะฮะคุณหนีคุณหนีเธอหนีทำงานอะไร做什么工作ทำงานอะไร做ทำ做งานอะไร什么工作งานอะไร什么工作คุณทำงานอะไร你做什么工作อะไร什么อะไร什么อะไร什么งาน工作งาน工作งานเหนื่อยไหม工作累吗งานเหนื่อยหรือเปล่า工作累吗อีกทีหนึ่งครับดังๆหน่อย ไม่ท่องตายตัวนะเรียนกับครูอย่าท่องตายตัวนะเรารู้ว่า工作แปลว่างานเห็นไหมครับในหนังสือ หนังสือดีตรงที่ว่ามันมีสีนะเพื่อนๆเชียร์มากเลยหนังสือเรียนเล่มนี้เห็นไหมครับ工作แปลว่างานงานยุ่งหรือเปล่า工作忙吗งานยุ่งไหม工作忙吗งานยุ่งไหม工作ยุ่ง忙ยุ่ง忙ไหม吗งานยุ่งหรือเปล่า工作忙吗งานยุ่งหรือเปล่า工作忙吗งานยุ่งไหม工作忙吗งานยุ่งไหม杨老师你工作忙吗งานคุณยุ่งหรือเปล่า你工作งานคุณ你คุณ你เธอ你เธอ งานเรียกว่า工作งานเรียกว่า工作ยุ่งไหม忙吗ยุ่งไหม忙吗หนังสือเหลือ3ออเดอร์นะครับใครอยากรับหนังสือนะครับครูฝากย้ำนะครับซื้อหนังสือนะครับฟังดีๆนะ3 เดือนครับมาเรียนสม่ำเสมอครูรอพวกเราทุกๆวัน 10 โมงครึ่ง ครูเปิดห้องเรียนสอนพวกเราทุกๆวันรอเราในห้องเรียนทุกๆวัน 10 โมงครึ่ง บ่าย 2 ครึ่งและ 2 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนรอพวกเราในไลฟ์พวกเราเข้ามาเก็บความรู้กับครู3 เดือนฮะพูดได้แน่นอน ถามเพื่อนถามพี่ถามน้องๆได้เลยว่าจริงหรือเปล่าครูโม้หรือเปล่าเคลมว่า3 เดือนครับพูดได้ครับสำหรับคนเริ่มจากศูนย์ใครที่ไม่เคยเรียนเริ่มจากศูนย์3 เดือนครับลองดูมั่นใจในตัวครูก็ซื้อแต่ถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องซื้อนะครับขอบคุณนะครับ ตรงนี้ผ่านหรือยังครับ工作แปลว่างาน工作งานงานยุ่งไหม工作累吗งานยุ่งงานเหนื่อยไหม工作累吗งานเหนื่อยหรือเปล่างานยุ่งไหม工作忙吗ขอบคุณพี่สุทธิเพนนะครับขอบคุณมากๆนะได้รับหนังสือแล้วฝาก feedback ดาวให้ดาวกับร้านครูนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ งานเหนื่อยไหม工作งาน工作งาน工作งาน工作ยุ่งไหม忙吗ยุ่งไหม忙吗งานยุ่งหรือเปล่า工作忙吗เธองานยุ่งหรือเปล่า你工作เธอ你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  ไหมหรือเหรอใช้คำว่ามาแม่ไม่ได้อ่านว่าหมาม้านะหมาม้านะคือคนไทยเรียกแม่เรียกว่ามาม่านะครับออกเสียงคำที่ออกเสียงเหมือนกันเยอะแยะเต็มไปหมดครับใจใจเห็นไหมใจที่แปลว่าอยู่ใจที่แปลว่ากำลังเห็นไหมครับเยอะแยะมากมายเลยใจที่แปลว่าอยู่ใจที่กำลังชื่อที่แปลว่าธุระชื่อที่แปลว่าคือเป็นใช่เยอะแยะเลยเสียงออกเหมือนกันเยอะแยะมานะครับแม่มาม่านะออกเยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นเราต้องมาเรียนบ่อยๆมาตัวนี้แปลว่าไหมหรือเหรอตัวที่คำว่ามาม่าอันนั้นคนละมานะมาม่าอันนั้นอ่านว่ามา มาม่า มาม่านะคุณแม่มาม่าแปลว่าคุณแม่แต่ไม่ได้อ่านว่าหมาม้านะฟังดีๆไม่ได้อ่านว่าหมาม้านะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับหนังสือนะครับใครสั่งรีบๆสั่งหนังสือน่าจะเหลืออยู่2เล่มนะครับ 是แปลว่าธุระ有事ออกเสียงเหมือนกับคำว่าคือเป็นใช่是谁ออกเสียงเหมือนกันเลยแต่ความหมายไม่เหมือนกันเขียนไม่เหมือนกันสะกดพินอินเหมือนกันนะครับแต่ความหมายไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับซื้อหนังสือแล้วจะพยายามเข้ามาเรียนเข้ามาเลยนะครับหนังสือตอนนี้เหลืออยู่2ออเดอร์ใครอยากได้สั่งซื้อนะฮะหนังสือเรียนเหลืออยู่2ออเดอร์นะครับขอบคุณนะครับ เอาต่อไปเขาบอกว่ายังไง请问你做什么工作คุณทำงานอะไร你做什么工作เขาบอกว่าฉันเป็นดูนะ是ตัวนี้เห็นไหมครับ我是ฉันเป็น我是ฉันเป็นฉันคือ我是ฉันเป็นฉันคือ我是วิศวกร工程师วิศวกร工程师วิศวกร工程师ค่อยๆไปนะอาชีพทั้งหลายเราเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนไปนะครับฉันเป็น我是ฉันเป็นฉันคือ我是วิศวกร工程师วิศวกร工程师ฉันเป็นวิศวกร我是หนังสือนะครับใครเหลืออยู่2เล่มเดี๋ยวครูกำลังจะลงไลฟ์รอบที่1นะครับ ใครอยากได้หนังสือเหลือ2ออเดอร์ครูกำลังจะลงไลฟ์รอบที่1นะครับใครอยากได้หนังสือรีบสั่งนะครับ หนังสือเรียนครูกำลังจะลงไลฟ์เหลือ2เล่มใครอยากได้รีบสั่งนะครับขอบคุณนะครับ ฉันเป็น我是ฉันเป็น我是วิศวกร工程师วิศวกร工程师ฉันเป็นวิศวกร我是ฉันเป็นฉันคือ我是คำว่า是ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าคือเป็นใช่ทุกคนพิมพ์มาครับ是ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าคือเป็นใช่หนังสือใครจะสั่งรีบสั่งนะครับครูจะลงไลฟ์ไม่เกิน5นาทีนะครับ เอาอีกทีนึงนะครับ ฉันเป็นวิศวกร我是ฉันเป็น我是คุณครู老师คุณครู老师ฉันเป็นคุณครู我是老师ฉันเป็นคุณหมอ我是คุณหมอครับ医生คุณหมอ医生คุณหมอ医生ฉันเป็นพยาบาล我是พยาบาล护士พยาบาล护士ฉันเป็นพยาบาล我是护士หนังสือเหลือเล่มสุดท้ายครับขอบคุณนะครับ หนังสือเรียนออเดอร์สุดท้ายนะครับใครมั่นใจว่าเรียนกับครูเข้าใจมาเรียนนะครับเรียนกับครูถึงแม้จะสอนฟรีแต่ครูจะสอนช้าๆเดินหน้าถอยหลังให้เราเข้าใจอย่างถ่องแท้ไม่ใช่มาหลอกขายหนังสือนะครับย้ำนะครับ เรียนกับครูซื้อหนังสือแล้วมาเรียนกับครูสอนแบบช้าๆเดินหน้าถอยหลังจบไลฟ์นี้แล้วเดี๋ยวครูเข้ามาสอนให้ใหม่อีกหนึ่งรอบไม่ต้องกลัวว่าเรียนไม่รู้เรื่องฝากนะครับคนไหนอยากได้เข้ามาเรียนด้วยกันเรียนฟรีตลอดชีพจนกว่าพวกเราจะเข้าใจ หนังสือเหลือออเดอร์เดียวนะครับหนังสือเหลือ1เล่มสุดท้ายใครรับสั่งได้เลยหนังสือเหลือ1เล่มสุดท้ายครับขอบคุณครับ 是ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าคือเป็นใช่是ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าคือเป็นใช่เช่นเธอคือใคร你是谁คุณคือใคร你是谁คุณคือใคร你是谁หรือว่า你是谁ใช้ได้ว่า谁หรือว่า谁ได้ทั้งนั้น谁หรือว่า谁คุณคือใคร你是谁คุณ你คุณ你คือ是คือ是ใคร谁ใคร谁ฉันเป็นคุณครู我是ฉันคือ我是ครูหยาง杨老师ครูหยาง杨老师ฉันเป็นครูหยาง我是杨老师ฉันเป็นนักเรียน我是นักเรียน学生นักเรียน学生นักเรียน学生ฉันเป็นนักเรียน我是นักเรียน学生นักเรียน学生ในกรณีนี้จำดีๆคำว่า是ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าคือเป็นใช่是ตัวนี้ตัวเดียวเหมือนกับคำอะไรเหมือนกับคำว่าธุระ有事เหมือนกันเลยแต่เสียงเหมือนกันเฉยๆความหมายไม่เหมือนกัน เขียนไม่เหมือนกันออกเสียงเหมือนกันเฉยๆนะครับ เอาต่อนะครับ ขออีกทีนึงนะเขาถามว่าคุณทำงานอะไร คุณทำงานอะไรเรียนกับครูก็ค่อยไปนะครับไม่ต้องรีบนะใครที่คิดว่าเรียนกับครูเรียนเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่ที่เดิมนั้นน่ารำคาญปัดครูทิ้งได้ไม่ว่ากันนะครับใครที่คิดว่าเรียนกับครูแล้วน่ารำคาญปัดครูทิ้งได้เลยไม่ว่ากันนะครับแต่ครูจำเป็นต้องสอนซ้ำๆเพื่อให้เราเข้าใจง่ายขึ้นเพื่อผลประโยชน์ของพวกเราเองนะครับย้ำนะครับการที่ครูสอนซ้ำๆไม่มีผลดีต่อครูนะฮะเพราะว่าครูเจ็บคอคนที่ได้ผลดีคือพวกเรานะครับ ขอบคุณนะครับใครอยากได้หนังสือเล่มสุดท้ายใครสั่งรีบๆสั่งนะครับย้ำอีกทีนึงหนังสือเหลือ1เล่มสุดท้ายใครอยากได้หนังสือเรียน1เล่มสุดท้ายสั่งซื้อได้เลยเรียนกับครูไม่ต้องรีบสอนช้าๆครูต้องการให้พวกเราได้จริงๆไม่ใช่มาเพื่อเสียเวลาแล้วไม่ได้อะไรเลยไม่เอานะครับไม่เอานะซื้อหนังสือแล้วต้องได้อะไรจากครูไม่ใช่ว่าซื้อแล้วเสียตังค์ 300-400 ไม่เอานะอย่างนี้ไม่ควรเรียนนะครับเอา หนังสือใครสั่งได้ออเดอร์สุดท้ายนะครับขอบคุณนะครับต่อไปรบกวนถามหน่อย请问รบกวนถามหน่อย请问รบกวนถามหน่อยขอถามหน่อย请问รบกวนถามหน่อยขอถามหน่อย请问คุณทำงานอะไร您做什么工作คุณ您คุณ您ทำงานอะไร做什么工作คุณหยางคะคุณหยางทำงานอะไรหรอ杨老师您做什么工作ทำงานอะไร做什么工作ทำงานอะไร ฟังดีๆนะครับคำว่า做ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าทำ做ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าทำ做ตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าทำทำงานอะไร做什么工作ทำงานอะไร做什么工作เธอทำงานอะไร你做什么工作ถ้าเราใช้ถามคนที่รุ่นเราเขาเดียวกับเราคนสนิทกันใช้คำว่า你ได้เลยเธอ你做什么工作คุณทำงานอะไร แต่ถ้ากรณีถามผู้หลักผู้ใหญ่ใช้คำว่า您คุณท่าน您ทำงานอะไร做什么อะไร什么อะไรงาน工作งาน工作งาน工作นั่นเองนะครับผ่านนะครับตรงนี้ใครผ่านพิมพ์คำว่า我ฉัน我เข้าใจ懂เข้าใจ懂แล้ว了แล้ว了ฉันเข้าใจแล้ว我懂了ฉันเข้าใจแล้ว我懂了นั่นเองนะครับขอบคุณนะครับ我懂了โอเค工作แปลว่างาน工作แปลว่างานงานยุ่งไหม工作忙吗งานยุ่งหรือเปล่า工作忙吗งานยุ่งหรือเปล่าเธองานยุ่งไหมอ่ะ你工作忙吗เธองานยุ่งหรือเปล่า你工作忙吗ต่อไปครับ工作累吗งานเหนื่อยหรือเปล่า工作累吗งานเหนื่อยไหมเขาบอกว่าฉันเป็นวิศวกร我是ฉันเป็น我ฉัน我ฉัน我ฉันเยี่ยมมากครับเอาลองดูนะครับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับพี่ขวัญมาเรียนกับครูได้ประมาณ1 เดือนกับ20 วันโอ้จำได้ขนาดนั้นเพื่อนๆลองดูนะครับหลายๆคนครูถึงบอกว่าไม่มั่นใจไม่ต้องซื้อวันนี้พี่ขวัญมั่นใจแล้วยอมซื้อนะฮะลองดูนะครับพี่ขวัญขอให้ตั้งใจสู้ๆนะพี่ขวัญนะ1 เดือนกับ20 วันพี่อดทนมาแล้วดังนั้นต้องสู้ให้ได้3 เดือนเรามาเรียนสม่ำเสมอสู้ต่อไปนะครับพี่นะครับมาเรียนสม่ำเสมอครูยังมั่นใจว่าพี่ขวัญ3 เดือนพี่พูดได้แน่ๆ3 เดือนครูเชื่อว่าพี่สามารถคุยกับเพื่อนคุยกับแฟนคุยกับคนจีนลูกค้าได้ค่อยๆไปนะฮะค่อยๆก้าวสู่ระดับ advance ขึ้นไปนะครับขอบคุณนะครับ เอ้าฉันเป็นวิศวกร我是ฉันเป็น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 เรียกว่า我是ฉันเป็นเรียกว่า我是ฉันเป็นเรียกว่า我是วิศวกรเรียกว่า工程师วิศวกร工程师อีกรอบหนึ่งครับฉันเป็นวิศวกร我是วิศวกร工程师วิศวกร工程师ฉันเป็นคุณครู我是คุณครูเรียกว่า老师คุณครู老师คุณหมอ医生คุณหมอ医生พยาบาล护士นั่นเองนะครับอ้าวต่อไปครับบรรทัดสุดท้ายนะฮะเขาบอกว่า คุณทำงานที่นี่你在这儿คุณทำงานที่นี่你เธอ你เธอ你ทำงานที่นี่在这ทำงานที่นี่在这คุณทำงานที่นี่你在这คุณทำงานที่นี่你在这คุณอยู่ที่นี่你在这อยู่ที่นี่这ที่นี่这ที่นี่ทำงาน工作ทำงานที่นี่在这工作ทำงานที่นี่在这儿工作ทำงานที่นี่在这儿工作นานเท่าไหร่แล้ว多久了นานเท่าไหร่แล้ว多久了แล้ว了แล้ว了แล้ว了นานเท่าไหร่แล้ว多久了นานเท่าไหร่แล้ว多久了คุณทำงานที่นี่นานเท่าไหร่แล้ว你在这儿คุณอยู่ที่นี่你在这儿คุณอยู่ที่นี่ทำงาน工作ทำงาน工作นานเท่าไหร่แล้ว多久了นานเท่าไหร่แล้ว多久了ฟังดีๆนะครับคำว่านานเท่าไหร่多久นานเท่าไหร่多久แล้ว了แล้ว了นานเท่าไหร่แล้ว多久了คุณทำงานที่โตโยต้านานเท่าไหร่แล้ว你在คุณอยู่ที่你在คุณอยู่ที่โตโยต้า公司บริษัทโตโยต้าโตโยต้า公司ทำงาน工作ทำงานที่บริษัทโตโยต้าต้องเอาโตโยต้า公司มาก่อนโตโยต้า公司工作นานเท่าไหร่แล้ว多久了คุณทำงานที่โตโยต้านานเท่าไหร่แล้ว你在คุณอยู่ที่โตโยต้า公司คุณอยู่ที่บริษัทโตโยต้าทำงาน工作ทำงาน工作นานเท่าไหร่แล้ว多久了เขาถามว่าคุณทำงานที่เนี้ย你在这คุณอยู่ที่เนี้ยทำงานนานเท่าไหร่แล้ว工作多久了คุณทำงานอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่แล้ว你在这工作คุณทำงานอยู่ที่นี่在这工作ทำงานอยู่ที่นี่在这工作ทำงานอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่แล้ว多久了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 จำดีๆนะครับอยู่ที่นี่在这อยู่ที่นี่在这ทำงาน工作อยู่ที่นี่ทำงานก็คือทำงานอยู่ที่เนี้ย在这工作นานเท่าไหร่แล้ว多久了นานเท่าไหร่แล้ว多久了นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับครูหยางขอลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาทวนอีกทีนึงได้ไหมบทนี้ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวค่อยมาต่อกันอีกทีนึงได้ไหมเดี๋ยวค่อยมาต่อกันอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยมาต่อกันอีกทีนึงครูขอลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนไหมพักเบรกก่อนพักเบรกก่อนเดี๋ยวมาต่อกันอีกทีนึงใครมาใหม่ฝากกดติดตามนะครับใครจะสั่งซื้อหนังสือใครจะสั่งซื้อหนังสือนะครับใครจะสั่งซื้อหนังสือมีอีกไหมครับหนังสือเรียนมีใครจะสั่งซื้อมีอีกไหมครับเหลือเล่มเดียวครับหนังสือเดี๋ยวเรามาเจอกันอีก15 นาทีให้พักเบรกก่อนพักเบรกก่อน15 นาทีนะเดี๋ยวเรามาเจอกัน 3 ทุ่ม 19 นาทีเจอกัน 3 ทุ่ม 19 นาทีเจอกันมีใครรับหนังสือไหมครับเหลือเล่มเดียวนะเพื่อนๆครับหนังสือซื้อแค่หนังสือเรียนฟรีเหลือเล่มเดียวนะครับคน